ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ เจอกันอีกแล้วครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ในตอนนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันมา โดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก สิงหาคม เราไปชมกันเลยครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เลขกำลังวัน สิบหก สิงหาคมก็ตรงกับวันพุธ ก็ สองแปดสี่ สองแปดสี่ ก็เป็นแนวทางเลขกำลังวัน ต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางดับสนบน สองตัว สี่แปด สี่แปด เป็นแนวทางดับสิบหน่วยบนคงที่สองตัว ต่อมาเลย ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็น อดีตที่แล้วนะท่าน อดีตที่แล้ว เต็มรวมรสน สรุปแล้วผ่าน ผ่านเต็มสอง สองฝั่งชนเต็ม ศูนย์สองเก้าผ่านเต็มสอง แนวทางใหม่นี้ครับ ก็ฝากมา เป็นแนวทาง ชวนเต็มสองเต็มสี่ เต็มหกเต็มเจ็ด ชวนเต็มสองเต็มสี่เต็มหกเต็มเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางของกัปตัน ฝากมา อดีตที่แล้ว เด่นคู่ตด สามห้า หกแปด สรุปแล้วผ่านคู่สามห้า ในท่านใหม่นี้ครับก็ฝากมาห้าแปดเจ็ดศูนย์ จับคู่ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ แปดเจ็ดแปดศูนย์ ก็เป็นแนวทางของกัปตัน ฝากมาเป็นแนวทางคู่ต้นบน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็ฝากมาเป็นแนวทาง เด่นสอนอบนใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้ว ผ่าน สองสามศูนย์ห้าพัน ในตอนใหม่นี้ครับ ก็ฝากมาเด่นสอนอบน เจ็ดหนึ่งสี่หกเจ็ดหนึ่งสี่หก แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทางสอนอบน อดีตที่แล้วสองสามศูนย์ห้าก็ผ่านสามพันห้า ต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางสามตัว โต๊ด อดีตที่แล้วก็ฝากมายี่สิบสี่ชุด สรุปแล้วผ่านชุด สามสี่ห้าสี่ห้าสาม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์สามสี่ ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์หกหกนะท่าน ก็ฝากมาสามสิบสี่ชุดนะ เคปหน้าจอได้ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ วันนี้ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัวบน โต๊ด สอง สูตรนี้รวมตัว ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกสามห้าสามหก สามเก้าเจ็ดห้า เจ็ดหกแปดห้าแปดหก ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับบนตัวเดียว ฝากมาดับศูนย์ตัวเดียว ฝากมาดับศูนย์ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับศูนย์ตัวเดียวเป็นแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง เต็ม รวมรอสอนอ วันนี้ก็เป็นอดีตเก่าๆนะท่านห้าสามศูนย์สรุปแล้วผ่านเต็มแปดนะ สรุปแล้วผ่านเต็มแปด เราไปชมอดีตที่แล้วกันบ้าง อดีตที่แล้วก็ฝากมาโชนแต้มสองแปดเก้า โชนแต้มสองแต้มแปดแต้มเก้านะ ขุนพี่พอนะท่านซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ ตัวอะไรเอ่ยเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองฝั่งโชนแต้มสี่ แต้มห้า แต้มแปด โชนสามตัวสามแต้ม เป็นแนวทางแต้มรอสอนอบน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน แล้วก็ขอบคุณแนวทางอย่าง มากเลยที่แบ่งปันแนวทางมาอย่างเร็วทันใจด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านก็เป็นแนวทางของ Byk สิบสาม ฝากมาแนวทางสิบบน ห้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์สองสาม ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางแต้มสิบหน่วยบน เค สิบสาม ฝากมา แต้มสอนอ บนเต็มหนึ่งเต็มสี่เต็มห้าเต็มหก แต้ม เจ็ดแต้มแปด แต้มศูนย์ ก็ฝากมา เจ็ดตัวเจ็ดแต้ม ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบนสามตัว สี่ห้าหก สี่ห้าหก อดีตที่แล้วสองสามสี่ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ห้าหกฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม